Hello from the other side. I must have called a thousand times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call, you never seem to be home.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการทำ binding เบื้องต้นนะครับ คือ อุปกรณ์ที่เราต้องมีเลยหนึ่ง คัตเตอร์ครับ สองก็คือ binding ครับ binding ผมจะสั่งมาจาก Lazada นะครับ จะเป็น ของประมาณนี้ นี่ครับ binding ที่สั่งมาจาก Lazada จะเป็นประมาณนี้ครับ โอเค ขั้นแรกนะครับให้ทุกคนครับวัดเอา binding เนี่ยวัด วัดคอกีตาร์ตัวนี้นะครับ คือกีตาร์ตัวนี้คอเนี่ยทำจาก คอเนี่ยจะมี binding รอบครับก็วัด วัดตามจุด inlay นะครับ วัดตามจุด inlay แบบนี้ ผมวัดแล้วได้ประมาณนี้ครับ ก็คือนี่ครับเห็นปะ ตามจุด binding เลย แล้วก็ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวนี้ครับ เป็นปลั๊กสำเร็จรูปนะครับ เวลา ใช้ห้องรกหน่อยเนี่ยนะครับ ก็ขออภัยด้วย เวลาใช้ก็เสียบปั๊บ มันจะเป็นไฟอย่างนี้นะครับ โอเค เราก็มาแกะ เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อน แล้วเราก็มาแกะ แกะไฟเนี่ยออกจากดวงมันครับ ลักษณะไฟเป็น ลักษณะไฟเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะครับ ที่แกะออกมาจากไอ้ตัวไฟสำเร็จรูปตัวเนี้ยนะครับ ไอ้ตรงนี้ครับ แล้วจะมีตัวต้านทานแถมมาเลยครับ คือ นะครับ เราไม่ต้องไปหาซื้อใหม่แล้ว ใช้ของตัวเดิม ใช้ของเดิมหมดเลยหมดครับ เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็มาวัดเสร็จแล้วก็คัตเตอร์ คัตเตอร์เนี่ยเซาะร่องครับ เซาะให้เป็นสี่เหลี่ยมพอที่ว่าไอ้ ไฟดวงเนี้ยสามารถเข้าได้พอดีครับ ไม่ หลวมไม่คับจนเกินไปนะครับ และส่วนสายไฟก็ นี่ครับ ผมจะตัด ตอนนี้กำลัง ตอนนี้กำลังทำสายไฟครับ นี่ม้วนได้เส้นหนึ่งแล้วครับ สายไฟเนี่ยเราก็ทำเส้นแค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องทำใหญ่เอาสองเส้น สองเส้นแค่นั้นมาพันกัน ถ้าใหญ่กว่านี้ครับ เวลา เอาวางไว้ใต้เฟดแล้วมันจะดันเฟดทำให้เวลาเฟด ไอ้ binding เนี่ยกับเฟดเนี่ยโดนกาวแล้วมันจะไม่ติดกันครับ เพราะว่ามันจะ ขัดกับสายไฟอ่ะ เราทำแค่สองเส้นพอนะครับ ครับ ครับ ส่วนขั้นตอนการเดินวงจรนะครับ โดยการบัดจีเนี่ย ผมก็จะใช้บัดจีแบบนี้นะครับ ที่มันสามารถปรับองศาได้ครับ ตอนนี้ก็ปรับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ องศานะครับ หัวแรงก็ต้องเป็นปลายแหลมๆหน่อยนึงครับ เราก็จะมีตลับ ตลับน้ำยาประสานครับ แล้วก็แหนบอันนึงนะครับ ต่อไปก็เม็ดอันนี้นะครับ เราก็จะเอาแหนบคีบไว้อย่างนี้นะครับ แหนบคีบไว้แบบนี้ สำหรับเชื่อมเสร็จแล้วครับ ครับสำหรับการเชื่อมนะครับ เพราะการเชื่อมเนี่ยก็คือนี่ครับเป็นแบบขนานนะครับ คือเราจะเชื่อมเอาสายเส้นเดียวเนี่ยเชื่อมทีละดวงทีละดวงนะครับ ยาวมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ติดกาวไว้นะครับ ให้ไอ้ ก็คือกาวที่เลือกใช้เนี่ยจะเป็นกาวยูฮูครับชนิดที่ไม่ไหม้โฟมนะครับ และกาวนี้ก็ยังมาต่ออันนี้กับคอยอีกทีนึงนะครับ คือ กาวเนี่ยติดอันนี้ติดไม่ให้ไอ้สายทองแดงเนี่ยมันเคลื่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าสายทองแดงเคลื่อนในเวลามันใส่กับเฟดอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นหนีบขอบเฟดประมาณ ให้เป็นหนีบขอบคอนะครับ ไอ้แถวๆนี้ครับ อาจจะทำให้เกิดการขาดหรือว่า ไส้ขาดในครับ ถ้ามันขาดแล้วปัญหาที่เกิดก็คือ ไฟดวงหลังๆพวกนี้ มันจะไม่ออกนะครับ นี่นะครับดูงาน ส่วนไอ้งานตรงนี้ก็จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามือมือใหม่หัดทำครับ เสร็จแล้วครับ จากนั้นก็ทากาวลงไปครับ ทากาวลงไปอย่างนี้นะ โอเค ครับ พอติดเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เอาสกอตเทปพัน ไอ้ตรงนี้เราจะคว้าน คว้านไว้แบบนี้ครับ เพื่อให้สายสองเส้นเนี่ยมันไม่ติดกันนะครับ มันจะได้ไม่ ไฟลัดวงจรนะครับ แล้วก็รอให้ กาวแห้งสักวันหนึ่งก็ได้ วันหนึ่งแล้วค่อยแกะออก